สวัสดีครับรายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับรายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆและใน อี พี นี้วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับเราอยู่กันที่วัดนี้ครับวัดจามเทวีนะครับ สืบเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปไหว้ตรงอนุสาวรีย์ พระแม่จามเทวีนะท่านบอกว่าให้เราช่วยฝากช่วยทนุบำรุงพระศาสนานะครับ ก็เลยได้มา มากันที่วัดจามเทวีแห่งนี้นะครับ <laughs> ก็ตรงกับชื่อของท่านนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าที่วัดแห่งนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้า พร้อมแล้ว อ้อก่อนจะพร้อมแล้วก็จะบอกก่อนว่าผมยักษ์เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเป็นผู้ตัดต่อเป็นผู้ สื่อสารเอง แล้วก็อัพคลิปอัพโหลดทุกอย่างทำคนเดียวนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับไปครับ ที่เห็นก็เป็นพระปางมารวิชัยองค์ใหญ่ครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะว่ามีไหม อ๋อแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งนะครับถือไม้เท้าอยู่ผมไม่ทราบว่า มีไหม เดี๋ยวจะต้องลองดูนะครับ ตรงนี้สัมผัสไปไม่ได้นะครับเจดีย์ สุวรรณเจดีย์โกฏนะครับ ที่จอดรถข้างในน้อยครับต้องจอดด้านนอกครับแล้วตรงนั้นก็เป็นในตัววัดนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ องค์เติมพึงต่อบารมีนะครับ เป็นศาลาเนี่ยครับอย่าลองไปเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าก่อนที่เข้างี้เขาบอกให้ไปเข้าตรงโบสถ์ก่อนนะเดี๋ยวเรา ไหว้พระก่อน ผมไม่รู้ว่าได้ไหว้พระมีพรมน้ำมนต์ด้วยหรือเปล่า เห็นภาพมีไพ่ไหว้พระแล้วก็มีการพรมน้ำมนต์แบบเนี้ยผมผม เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ ก็บอกเขาบอกให้มาเข้าโบสถ์นี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรือนตรงนั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม ตรงนี้ไม่เห็นพญานาคนะครับเป็นบันไดพญานาคแต่ว่าผมไม่เห็นพญานาค นี่ข้างหน้าก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ โบสถ์ทางหน้ามาทางด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมบอกแล้วว่าเห็น มีพระ พรมน้ำมนต์อยู่นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยมีพระพรมน้ำมนต์แล้วแต่ว่าน้ำมนต์ที่นี่ดีนะครับ นี่เรามีเกจิอาจารย์นะครับนั่งอยู่ เนี่ยพระปางมารวิชัยนะครับองค์ใหญ่นะเห็นไหมครับ อยู่ในข้างใน ตามที่เห็นในจิตนะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์อยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสื่อสารเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ย ที่เป็นเนื้อสีเขียว ที่ผมเคยเช่าจากวัดกระทุ่มเสือป่านะครับตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตรงองค์พระประธานขอตรงนี้ขอเกี่ยวกับโชคลาภทรัพย์สินได้เหมือนกันนะครับผม โดยก่อนที่จะขอให้ให้ ให้กล่าวอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังวันตังอภิวาเทมิกราบไปก่อนครับสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบนะครับผม เสร็จแล้วก็ค่อยขอพรนะครับผม ขอในสิ่งที่ ที่ต้องการนะครับผม ที่นี่นะครับข้างที่โบสถ์แห่งนี้เห็นไหมครับจะเขียนว่าข้างบนเนี่ยผมซูมให้ดู พระครูบาศรีวิชัยสร้างเมื่อพศสองสี่แปดศูนย์นะครับผม ที่มี ตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าโบสถ์นะครับเราไม่ได้เข้าออกมานะ ก็มีฆ้องอยู่นะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ตีนะครับไม่เหมือนกับที่ทางวัดท้ายน้ำอะไรเงี้ยนะอันนั้นค่อยตีฆ้องครับที่นี่ไม่จำเป็นต้องตีก็ได้ครับ เนี่ยครับเข้ามา ก็จะมีความเงียบสงบครับ เนี่ยครับผมเห็นมีเกจิอาจารย์อยู่แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเห็นเขาถือไม้เท้าด้วยครับแต่ไม่ทราบว่าถือองค์ไหนอย่าไปดูเดี๋ยวก็รู้ครับ ผมไม่ได้สัมผัสถึงว่าจะรู้ชื่อรู้อะไรนะแต่รู้ว่าเห็นว่ามีก็คือมีตามที่เห็นนะ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับเจดีย์สุวรรณโกฏไม่มีอะไรครับ เขาบอกให้เดินมาทางด้านขวาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ อ๋อประวัติวัดจามเทวีครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้นะครับ เนี่ยสถาปนาโดยพระนางจามเทวีเห็นไหมเนี่ยผมบอกไว้ว่าท่าน ท่านบอกว่าฝากทนุบำรุงพระศาสนาด้วยนะครับก็ให้เรามาทำบุญกันที่วัดนะครับเนี่ยก็คือ ก็ต่อจากตรงที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีเรามาทำบุญกันที่วัดจามเทวีนี่เลยนะครับก็คือจะตรงกับที่ผมสื่อว่าท่านบอกให้ช่วยทำนุบำรุงศาสนาด้วยนะครับ จากตรงนี้ประวัตินะครับเดี๋ยวเราจะเดินอันนี้โอ้ไม้สักทอง ไม้สักทองไม่ไม่ไม่ค่อยผุเท่าไหร่เลยนะเขาบอกให้เดินตรงไปเข้าไปในนั้นครับ อันนี้ผมก็เดินตามที่เขาบอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาช่วยมาช่วย ทำบุญที่วัดนี้ต่อนะครับผม โฮงนิสถาครูบาศรีวิชัยครับ ก็อาจจะเป็นครูบาก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจ ถ้าเจอเกจิอาจารย์ถือไม้เท้าก็องค์นั้นแหละครับผม <laughs> ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าองค์ไหนอู้มีเห็นไหมเขาเรียกมี ของยาวไอ้กองยาว ใหญ่ ก็จะมีพญานาคนี่ครับ ทำ
อันนี้ทางไทยแต่โบสถ์เนี่ย
เนี่ย โอ้โหเป็น ท่อนขนาดใหญ่นะไม้สัก โหบุญทึมนะดู ไม้สักทั้งนั้นเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ ครูบาศรีวิชัยนะครับผม องค์ที่ทัศบาลครูบาศรีวิชัยนะครับ เราก็จะดูตรงนี้นะครับผม ก็จะมีพัดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยที่เห็นผมเห็นนี่ก็จะเป็นนี่ลักษณะนี้เลยครับเนี่ย ถือไม้เท้าเดินอยู่ในวัดเนี่ยครับผม ก็น่าจะใช่ท่านนี่แหละ <laughs> แต่ผมไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นชื่อได้นะครับ ก็ยังไม่ได้ คือยังไม่ได้เก่งกล้าหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่เห็นว่าเป็นลักษณะยังไงก็จะบอกให้กับผู้ชมได้เห็นนะว่าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นพระเกจิอาจารย์ถือไม้เท้านะครับเดินอยู่ตรงหน้าวัดเมื่อกี้นี้ ก็เลยบอกว่าต้องมีเกจิอาจารย์ถือไม้เท้าแต่ถามว่าชื่อท่านชื่ออะไรก็ไม่บอกนะครับก็จะเป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับผม เนี่ยถ้าถ้าเขาให้มาที่เนี่ยครูบาศรีวิชัย ก็ไหว้ท่านตรงนี้ เข้าไหว้ได้ตรงนี้ไหว้ท่านตรงนี้ ใครที่มาที่วัดจามเทวีนะครับเดินมาที่เรือนเรือนนี้ครับมาไหว้ครูบาศรีวิชัยรูปเหมือนท่านเนี่ยท่านก็อยู่นี่ที่นี่เหมือนกันนะครับผม คือพอเป็นดวงจิตแล้วอ่ะตายไปแล้วดวงจิตสามารถแยกภาคได้แยกแยกได้หลายไปได้หลายสถานที่นะครับ นะครับมีทั้งไม้เท้ามีทั้งพัดเนี่ยผมบอกแล้วว่า ถ้าเจอเกจิอาจารย์ถือไม้เท้าอยู่ก็องค์นั้นแหละครับผม <laughs> ผมไม่ทราบ ผมไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นชื่อได้แต่ผมเห็นเป็นภาพได้ครับผมแล้วก็พูดคุยได้แต่ว่าถ้าถามชื่อส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตอบกับผมนะครับ เนี่ยครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูอันอื่นต่อนะครับหมายเหตุครับ ก็จะเป็นห้องเปล่าๆแล้วก็มีภาพของท่านในอิริยาบถต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆนะครับผม ผมจะถ่าย ช้าๆให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นภาพดีกว่าเดี๋ยวผมถ่ายเป็น อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพแชะแชะแชะให้นะครับผม ตรงนี้ในกุฏิ ข้างใน ข้างใน เรือน ห้องท้ายสุดก็จะเป็นจำลองครับ ครูบาขณะอาพาธรักษาตัวอยู่ที่วัดจามเทวีนะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับจะเป็นในลักษณะนี้ครับ แต่ตอนนี้เดินคล่องนะครับเดินคล่องเดินทั่วเลยครับ ท่านน่าจะเป็นสายเดินนะครับ <laughs> ผมว่า คือ เดินเดินเยอะมากผมเห็นไม่มีนั่งอ่ะเดินเยอะเดินเหมือนกับ วัดหน้าต่างนอกครับ น่าจะเหมือนเดินเหมือนกับหลวงปู่จงอ่ะสายเดินธุดงค์ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะนั้นเห็นชอบเดินมากกว่านั่งเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ที่ใส่อัฐิธาตุนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมสัมผัสว่าไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าคือ คือเดินอยู่ข้างนอกอ่ะแล้วก็ตรงแล้วก็แล้วก็ไปพักอยู่ในเรือนนั่นแหละ นี่เป็นรูปเหมือนท่าน มากกว่าแต่ตรงอัฐิตรงเนี้ยไม่ได้อยู่นะครับ
อ๋อไม่ได้อยู่
ใช่ เราก็ไปไหว้ตรงนั้นแหละครับกูที่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย ตรงนี้มีถ้ำฤาษีนะครับ ดูไม้สักทองแต่ละต้นเนี่ยประมาณ สองสาม คนโอบนะครับ ตรงต้นนี้มันเป็น เหมือนกับมีฤาษีชีปะขาวอยู่ครับ อาศัยอยู่ตรงต้นโพต้นเนี้ย เดินดูทั่วเลยครับนี่ บางที่ก็เป็นในลักษณะเนี้ยผมก็ไม่สร้างไม่รู้ว่าสร้าง สร้างอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูครับ เห็นเป็นชีปะขาวอยู่ตรงนี้ แต่เป็นที่เก็บพวกอัฐิอะไรกระทงผีอะไรพวกนี้ครับ มาไหว้กันตรงนี้ จะมีเรือนเล็กเรือนน้อยครับมณฑปนะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำสามฤาษีนะฮะ มีไหมมีฮะ มีฤาษีอยู่นะครับ จำศีลอยู่ครับฤาษี อยู่นะครับท่านอยู่ทั้งสามตนเลยบ่อน้ำโบราณสมัยพระนางจามเทวีนะครับบ่อน้ำนี่ครับผม เห็นไหมครับบ่อน้ำเก่ามาก ก็ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับเนี่ยอยู่มาไอ้ตรงนี้อยู่หลัง หลังถ้ำฤาษีนะครับสามตนนะครับตรงนี้สามฤาษี เนี่ยครับเดินเข้ามา ฤาษีท่านบอกว่าให้ไปทำบุญกับเจ้าอาวาสนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะจะเจอไหมเจ้าอาวาส ท่านท่านบอกอย่างนี้นะครับแค่คนมันทำบุญก็ให้ไปทำบุญกับเจ้าอาวาสนั่นเขาบอกอย่างนั้น โอเคนะครับตรงนี้ของของนี่ก็ไม่มีอะไรครับเห็นแต่มีแต่วิญญาณนั่งอยู่ข้างบน เยอะเลย เนี่ยทั้งสองอย่างเลย ทั้งของทั้งไอ้เนี่ยกองนะครับ มีแต่วิญญาณนั่งอยู่ข้างบนนะครับ เราจะลองขึ้นไปดู ตรงนี้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เรียกว่าโฮงเติมบุญต่อบารมีครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับบน ข้างบนก็จะเป็นเทวดาทำท่าเทพนมอยู่นะครับ ผมไม้สักแผ่นใหญ่มากเลยดูครับนี่ สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ เจ้าวาดอยู่ตรงไหนครับผม เจ้าวาดก็ขึ้นมาที่เรือนโฮม เติมเติมบุญครับต่อบารมีนะก็จะเป็นที่ทำ สังฆทานทำบุญนะครับก็จะมีรองเจ้าวาดท่านอยู่ที่นี่ครับก็จากการสอบถามก็คือเจ้าวาดท่านป่วยมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วนะครับ ก็เลยได้ทำกับรองเจ้าวาดแทนครับ ตรงนี้ที่รองเจ้าวาดท่านบอกไปที่บรรจุอัฐิของ พระแม่จามเทวีนะฮะตรงนี้ผมสัมผัสไม่ได้ครับท่านไม่อยู่ตรงนี้นะครับภายในวัดก็จะเป็นสวนหย่อมครับ ก็มีต้นจันผาครับ แล้วก็มีต้นไม้ หลากหลายต้นหมากต้น มีต้นไหนต้นสนโบราณหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เดินเลาะมาตามริมโบสถ์นะครับตรงนี้ นี่ครับเราก็จะมาถึงเรือนพระแม่จามเทวีครับ เราจะดูว่าท่านมาอยู่นี่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาจะเข้าไปในเรือนครับเบื้องต้นก็คือเห็นกุมารนะครับ กุมาร อ้าวนี่ไงกุมาร ซ้ายขวา เห็นกุมารอยู่ที่เนี่ยกุมารอยู่แน่นอน กุมารเจ้าเอ๋ยพระแม่จามเทวีที่นี่ไหม ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วพระแม่เคยมาที่นี่ไหม มาทุกวันพระท่านบอกเนี่ย เขาบอกอย่างเงี้ยมาทุกวันพระ พระแม่จะมาที่นี่ทุกวันพระนะครับ มาฟังธรรมนะครับ โอเคตรงนี้เราก็ไหว้ได้ครับแต่ว่าคือ หลักๆก็คือมาที่เนี่ยทุกวันพระเนี่ยจะจะเจอพระแม่ท่านอยู่ที่นี่นะครับ โอเคครับ ก็เราไหว้ตรงที่ ตำหนักของพระแม่จามเทวีท่านจะมาเฉพาะวันพระนะครับที่นี่จะมีกุมารเฝ้าอยู่นะครับสองสองสองตนนะครับ กุมารเฝ้าอยู่นะครับท่านท่านบอกว่าท่านยังห่วงลูกหลานยังยังห่วงคนใกล้ชิดอยู่ ก็คือ ก็ ก็อยากให้ท่านไปเกิดไปสร้างบารมีเพราะลูกหลานท่านก็ไปเกิดหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวท่านยังยังอยู่ผ่านมาตั้งกี่ร้อยปีแล้วยังอยู่ ยังอยู่ดวงจิตดวงวิญญาณยังไม่ไปเกิดเลย ความเป็นห่วงนะเป็นเป็นห่วง ลูกหลานคนใกล้ชิดท่านห่วง ตรงนี้ก็เป็นที่เช่าบูชาพระเครื่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ เขาจะมีเทียนประจำวันเกิดอะไรด้วยนะครับ องค์พระแม่จามเทวี มีนะครับอันนี้มีท่านสถิตอยู่ใครที่ศรัทธาท่านก็เช่าท่านได้ครับ ดีหมดเลยครับดีหมดเลย ของดีหมดเลยเช่าได้ครับที่นี่ อันนี้คือราคาเหรอครับหรือไม่ครับ
ครับราคาครับองค์ละเก้าสิบเก้า
ครับ ของดีหมดเลย ดีดี สรุปผมก็เช่ามาองค์นะครับสีทองเนี่ยครับแล้วก็อันนี้ของพ่อครับ องค์ละเก้าสิบเก้าบาทก็ของดีนะครับราคา ราคาไม่ไม่แพงครับมาเช่าได้นะครับที่นี่แนะนำครับผมอีกที่หนึ่ง ใช้ได้เลยครับอันนี้ โอเคครับเราก็ไปสรุปกันครับเรามาที่วัดจามเทวีแห่งนี้นะครับก็ถ้าเข้าทางด้านข้างตรงนี้นะครับผม เนี่ย อย่างประตูตรงเนี้ย เข้าด้านข้างเนี่ยจะมาโผล่กันที่ตรง ด้านซ้ายมือจะเป็นตำหนักพระแม่จามเทวีนะครับแล้วก็จะเข้ามาตรงด้านหน้าโบสถ์นี้เลยครับ ก็เข้ามาด้านด้านหน้าโบสถ์ก็เข้าไปไหว้พระอยู่ข้างในนะครับผมเข้าไปสักการะไหว้พระข้างในด้านนี้ ก็เสร็จแล้วก็เดินไปทางด้านนู้นครับก็จะไป จะเป็นที่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัยตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงตำหนักไม้ตรงนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรือนครูบาศรีวิชัยครับก็เป็น เป็นภาพกิจกรรมต่างๆที่ท่านทำในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วตัวครูบาท่านก็อยู่ตรงอยู่ที่ตำหนักนั้นด้วยนะครับไปไหว้ท่านได้ ด้านหลังไปตรงนี้ก็จะเป็นเรือนสามฤาษีแล้วก็จะมีบ่อน้ำโบราณอายุ พันห้าร้อย ปี ก็ยังอยู่ไม่แห้งน้ำไม่แห้งนะครับ ก็ที่นี่ก็ แล้วก็ไปทำบุญทำสังฆทานตรงนั้นไปขอน้ำมนต์ <laughs> ของรองเจ้าวาดท่านได้นะครับผมท่านมีน้ำมนต์ครับ ยี่สิบปีไม่แห้งครับก็อยู่ที่เนี่ยครับ ผมก็ขอมาหน่อยนึงเอาไปเป็นหัวเชื้อไปผสมเพิ่มเอานะครับ หัวเชื้อน้ำมนต์นะครับ โอเคก็หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับเพราะว่า ดวงวิญญาณของท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ อย่างที่บอกว่าท่าน หนึ่งหนึ่งไปอยู่ตรงอนุสาวรีย์พระแม่จามเทวีนั้นตรงนั้นหนึ่งอย่างแต่ตรงนี้จะมาทุกวันพระ ก็อย่างที่บอกท่านบอกให้ช่วยทำนุบำรุงพระศาสนา ส่วนที่นี่ฤาษีก็บอกว่าให้ให้ไปทำบุญกับเจ้าวาดเพราะเจ้าวาดพระอาวาสท่านมาอาพาธเนี่ยก็ไปทำบุญกับท่านหน่อยเนี่ยผมก็เลยไปทำในตรงเนี้ย ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยก็ อาจจะไม่ได้สื่อได้ทั้งหมดอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นแต่สื่อในสิ่งที่ เราสามารถเห็นได้ทำได้ รู้ได้ คนอื่นก็สามารถรู้ตามได้อะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณด้วยนะครับซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงเก้านาทีสำหรับวันนี้ อี พี นี้ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ